ถึงเวลาเหล่ายกกำลังรวมพลเข้าค่ายลูกเสือ บุกตะลุยฐานวัดความสามารถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทรงตัว
ดันกลับมาดันกลับมาก่อนดันกลับมาก่อนดันกลับมาก่อน
พละกำลัง ความกล้าและไหวพริบ
กูยอมแพ้เลยได้ไหม
ใครจะเป็นลูกเสือที่แข็งแกร่งที่สุดไปดูกันเลย
ยกกำลังเข้าค่ายลูกเสือสวัสดีครับ
สวัสดีครับผอ.และท่านรอง
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลูกเสือทุกคน
เหล่าลูกศิษย์ทั้งหลายสวัสดีพวกคุณเป็นแค่เสือตัวน้อย
เฮ้ย
แล้ววันนี้นะครับ พัดลม
คุณทอมต้องชาร์จแล้ว
โอเค
พี่เอกเขาลืมสคริปต์แล้วคุณทอมต้องชาร์จแล้ว
แล้ววันนี้นะครับทุกคนครับเราจะพาทุกคนนะครับมาเข้าค่ายลูกเสือกันกับ2ทีมแห่งปีนะครับที่จะมาประชันศึกศักดิ์ศรีกันในวันนี้ครับนั่นก็คือทีมจากrubsarbและเทพลีลา
พูดผิดrubsarbและเครือเทพลีลา
ได้ และวันนี้นะครับจะเป็นการปะทะกันระหว่าง2ทีมสุดยอดแห่งปีต้องบอกว่าเครือrubsarbไหม
ไม่ใช่เครือไอ้สัตว์เชี่ยร้อนกูร้อนเลยเร็ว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 
โอเค และวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านมาพบกับการปะทะอย่างสุดแสนยิ่งใหญ่นั่นก็คือแก๊งrubsarbและเครือเทพลีลา
วันนี้นะเราจะแข่งทั้งหมด3ฐาน
เฮ้ย
ยังไงบ้างครับ
สู้หน่อยสู้หน่อย
กูจะพิสูจน์ความสามารถของรองผอ.
อ๋อ
เปิดคลิปมา5 นาทีพิสูจน์แล้วพี่ พิสูจน์
มึงอย่าล้างมึงอย่าล้างอย่าล้างอย่าล้าง
ล้างหน่อยล้างหน่อย
และคลิปนี้นะครับมี2 EP ไม่น่าเชื่อเลย
แล้ว2 EP นี้มันต่างกันยังไงเล่าหน่อยครับท่านผอ
EP แรกเริ่มตอนที่1 EP 2เริ่มตอนที่2
คือกลางวันนะครับจะเป็นกิจกรรมฐานส่วนกลางคืนนะครับเป็นกิจกรรมเบาๆกิจกรรมนันทนาการนั่นเอง
รอบกองไฟและไม่น่าเชื่อเทปแรกของเราก็มีลูกค้าเข้ามา
นี่นะครับนี่คือดีน่ากาบ้านะครับภารกิจของเราก็คือจะให้ทั้งสองทีมนะครับท่องจำประโยคเด็ดประโยคไฮไลท์จากดีน่ากาบ้าเมื่อแข่งจบแล้วนะครับจะต้องตอบให้ได้ครับว่าประโยคนี้มีอยู่ว่าอะไร
ห้ามผิดเพี้ยนแม้แต่คำเดียว
เดี๋ยวก่อนจะจำเอาดีน่าไปดื่มแล้วก็จำไปด้วยไหมคะ
เอามาเสิร์ฟ
เสิร์ฟค่ะ
ครับ
มาเสิร์ฟ
ท่านผอ.อย่างดีน่ากาบ้าเนี่ยนะที่ช่วยเรื่องความจำเพราะมีวิตามินอะไรฮะ
BB12 ไง วิตามิน B นี่ช่วยเรื่องสมอง
ถูกต้อง
และประโยคที่ต้องจำนะครับ
คือดีน่ากาบ้าเป็นนมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์จากจมูกข้าวญี่ปุ่น มีกาบ้าและวิตามิน B12 ช่วยบำรุงสมองและความจำดื่มดีน่ากาบ้าจำเก่งสมองดีชีวิตดีทุกวันเย้ เป็นไง
ดูทรงแล้วเนี่ย มีทีมหนึ่งที่แบบรีแลกซ์มากๆส่วนทีมหนึ่งเครียดมากๆนะฮะ
นี่
ฐานแรกนะเป็นฐานที่แบบใช้ทักษะ การทรงตัว
สะพานมนุษย์ส่งทาลา ทั้งสองทีมต้องผลัดกันออกมาแข่งส่งน้ำบนต่อไม้ ให้ไปถึงโหลร่วมน้ำ โดยต้องประสานมือทรงตัวกัน โดยมีสองคนแบกน้ำบนหัว ส่วนอีกคนจะคอยรับน้ำที่ 6 จากเพื่อน ทีมไหนเหลือน้ำมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้
เล่นเลยดีกว่า
เอาเลยต้องจำให้ได้ว่าใครอยู่ทีมใครบ้างนะครับ
จำแรกก็ต้องจำชื่อเพื่อนก่อน
มันไม่ยากนะหายเอ้ยยอมแพ้เลยมั้ง
ดีน่ากาบ้า
เฮ้ยเดี๋ยวลืมตั้งชื่อหมู่อะไรคิดเลย
อ้าวคิดเสร็จแล้ว
หมู่อะไรครับของคุณหมู่อะไร
ผมหมู่เต้าหู้ยี้
อ๋อ
เพราะว่ามันเหลวแหลกหรือมันยังไง
มันบูด
ไม่ใช่ โอเคหมู่เต้าหู้ยี้ หมู่นี้ทีมอะไรครับ
สีเขียวเข้มครับ
สีเขียวเข้มนี่มีที่มาจากอะไรให้เล่าให้ฟังหน่อย
สีเสื้อ
อ๋อ
อยากรู้เริ่มแข่งเลยดีกว่า
มา
ทีมสีเขียวจะเริ่มก่อนไป
ว่า
พร้อมไหมยัง
หาพี่ก่อนมึงเอ็นหากูก่อน พร้อมยัง
ค่อยๆนะครับค่อยๆลุกครับ นี่ทำได้ดีนี่คือตัวอย่างนะครับต้องคอยรองน้ำตรงนี้ให้ได้นะฮะ
พี่อย่าก้มนะ
ผู้กำกับบอกไม่ธรรมชาติเลย
ใช่สิ ธรรมชาติก็แล้ว
เฮ้ยทำไมมันลื่นๆวะตรงนี้เปียกอะ
ตรงนั้นนะ
ตรงนี้เปียก
ไม่มีอะไรเปียก
ไม่เปียก
หลอนไปหมดแล้วน่ะ
ไป
ผมเอ็นหาพี่นะ
เอ็นมึงโอ๊ย
หาพี่นะ
เอ็นมึงโอ๊ย
อะไร
มึงอย่าพูดให้กูพยักหน้าอย่าพูดให้กูพยักหน้ารู้แล้วเวลาพูดคุยห้ามพยักหน้าหรือส่ายหน้าเด็ดขาด
อย่าบอกเทคนิค
ต้องชวนคุยเป็นประโยคคำถาม
พี่เติร์ด2 คูณ 2เท่ากับ4ใช่เปล่า
ใช่
ไป
ไป
เอาแล้ว
ไป
ไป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 
ไปไปไป
ไป
ไป
ไปโอ้ยทำได้ดีทำได้ดี
โอ้ยโอ้โหง่ายแล้วส่งง่ายแล้วสบายแล้ว
ถ้าเป็นผมนะผมจะ บ้วนน้ำลายใส่
ขึ้นเลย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 สองโอ้โห เทได้เลย
พี่หนูเทเองพี่
โอ้ยเหลือเยอะมากอ่ะ
เซนเวลาเซนดึงออกมันจะ
ต้องดึงคู่มึงต้องดึง
ใช่มึงต้องดึงคู่มึงต้องดึงคู่
ดึงออกพร้อมกัน
เหลือเยอะกว่าที่คิดนะฮะ
คู่หมายถึงทีละฝั่ง ไม่ใช่คู่นี้
คู่อย่างนี้
เฮ้ยแต่เหลือเยอะมากเลยนะ
เฮ้ยกติกามันง่ายไปหรือเปล่า
เอางี้ลอง
ไม่ใช่
ไม่ลองมึงมาลองเลย
มึงมาลองเลย
นึกว่าเรียกฉันลอง
แต่ท่านลองก็แหละมาลองเลย
อย่าให้น้ำหกตั้งแต่ลุกขึ้นนะครับ
ครับ
เอ๊ะทำไมกูไม่ลุกก่อนเลยเนาะ
นั่นน่ะสิ
เริ่มแล้ว
จับ
มา
กูขอสลับที่กับมึง
ไอ้โอ้โหมึงไม่บอกตั้งนานวะไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ใช่ไหมแป๊บนึงนะ
ไม่ได้ทำอะไรนี่
อันนี้โอเคแล้ว
โอเคนะโอเคนะตรงดิ่งนะ
อันนี้อะไรอ่ะจะงี้สักเพียงเหรอ
กูไม่เคยจ้องตามึงนานขนาดนี้มาก่อน
ประคองไหมน้องน้องมินลองเราจับแขนเพื่อนประคองขึ้นก่อนไหม
ขึ้น
กูขึ้นไม่ได้
เอาดิ
พี่จอยไปอ้อมจากข้างหลังแล้วจะเดินขึ้นไหม
ไอ้สัตว์กูมาแล้วขอบคุณครับพี่โตครับขอบคุณครับ
อย่าตบมืออย่าตบมือกูลองแล้ว
มือสั่น
ไป
จับเดี๋ยวกูขึ้นก่อน
มึงมามึงไป ทุกอย่าง
อย่า
เพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
เรายังไม่แพ้
เรา
ยังไม่สิทธิ์
เรายังไม่แพ้เรายังไม่แพ้ตราบใดมีน้ำเหลืออยู่ละก็มีน้ำเหลืออยู่ละก็อย่าไม่แพ้เดี๋ยวให้ตรงกันนะ
นิ่งนิ่งนิ่งกันนิ่งกัน
มา
โอเค
ฮึบกัน
กูขึ้นไม่ได้
ภาพเดิมเลย
เฮ้ยสีเขียวอย่าไปรบกวนเขาดิ
จะไม่ช่วย
มา
กูขึ้นมา
ไปเลย
ไปเลย
ไป
สุดยอด
เฮ้ยเอาไป
ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
เรายังไม่แพ้เพื่อน
เรายังไม่แพ้
ยังไม่แพ้ยังไม่แพ้
บนหัวกูยังมีอยู่ไหม
มีอยู่
เรายังไม่แพ้เรายังไม่แพ้
มีสองข้างเลยมีสองข้างเลย
ทีนี้กูไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว
ประคองพี่จ๊อบเลยประคองพี่จ๊อบอุ้ย
ทั้งหมดกูจะเพื่อมึงเพื่อน
ได้เลยเพื่อน
นั่นคือทั้งหมดที่เรามี
ได้เลยเพื่อน
ไปพร้อมสามคนพร้อมกัน
ไป เนี่ย
เนี่ยดันมาดันมา
มันก็ดูดีอ่ะ
ดันมา
มันก็ดูได้นะ
ทำเก่งอ่ะเก่งอ่ะ
ของเต้าหู้นี่แหละคือมิตรภาพของเต้าหู้ยี้
เก่งอ่ะ
เนี่ย
เก่งอ่ะ
มันก็ดูง่ายอ่ะ
อย่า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 ค่อย
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
ยกสองข้าง
เราเหมือนหมดใจอ่ะเราหมดใจ
กูไม่ได้หมดใจกูหมดน้ำ
อุ้ยเหลือเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
ห่อเขาของเราสองแก้ว
โอ้ยห่างกันนิดเดียวเอง
นี่ประมาณนี้
โอ้ยห่างกันนิดเดียว
และเกมแรกก็จบลงไปแล้วนะครับถือได้ว่าเกมนี้นะครับสะพานมนุษย์ลำเลียงธาราทีมที่สามารถเอาชนะไปก่อนได้ก็คือทีมสีเขียวเข้ม
โทษนะฮะคือผมแพ้เป็นทีมใช่ไหม
แพ้เป็นทีม
แพ้ทั้งทีมเหรอ
ครับ
เหมือนกูแพ้คนเดียวอะ
ไม่กูแพ้
มันเป็น
กูแพ้เพื่อนมึงเนี่ย
ย้อมหรือเปล่า ลายสวยงาม
อย่างงี้
จริงๆถือว่าสูสีนะ
สูสีไหมฮะ
สูสี
สูสีสูสี ถ้ามองด้วยตาเปล่านี้แทบมองไม่ออกนี่ฮะเมื่อสักครู่นี้ทีมงานถึงต้องใช้มาตรวัดเลยทีเดียวนะครับ
โอ้ยสงสาร
ดีมาก
ดูไม่ออกจริงเลย
แต่ไม่เป็นไรเกมเนี่ยลูกเสือปกตินะเราแข่งเพื่อความสามัคคีนะ
ถูกต้องยังไงก็แล้วแต่ครับนี่เป็นแค่เกมแรกเท่านั้นครับเราจะไปดูด่านต่อไปครับและด่านต่อไปคือ
กูกลับบ้านก่อน ปีนเสร็จเรียกผม
กลัวความสูงไหม
ผมกลัวมาก
ไอ้จ๊อบเริ่มกลัวตั้งแต่ฟุตหนึ่ง
ใช่
จริงป่ะ
คือเอาจริงทุกวัน
นี้มึงกลัวแล้วเหรอ
ถ้าพี่สังเกตผมเวลาผมเดินนะผมจะเดินเป็นคนเดินอย่างนี้นะ
ใช่
กลัวมันสูง
สูงเดินปุ๊บฮะ
พูดจริงไอ้จ๊อบกระโดดไม่ได้กระโดดปุ๊บหายใจ
ช็อก
ใช่
ไหนลองกระโดด
โทษเพื่อนเอาหน่อย คืออันนี้เป็นธรรมชาติ
เกินเบอร์หรือเปล่า รายการนี้หรือเปล่า
โอ้ดี
รายการนี้หรือเปล่า
รายการดี
และนี่คือฐานที่2ครับหน้าผามนุษย์ปีนให้สุดแล้วหยุดที่ระฆัง
ฐานนี้นะครับ อากาศค่อนข้างร้อนทีเดียว อ๋อรู้สึก
เริ่มงอมแล้ว
ไม่ใช่กล้วย มิน ปีคนแรกเลย
เริ่มงอมแล้ว
ไม่ชอบเลยคนพูดแบบนี้
ครับ
หน้าผามนุษย์ปีนให้สุดแล้วหยุดที่ละครัง ทั้งสองทีมต้องผลัดกันมาแข่งปีนผา เพื่อสั่นกระดิ่งให้เร็วที่สุด เล่นกันทีมละ2รอบ ทีมไหนทำเวลารวมได้น้อยที่สุดได้ไปเลย1คะแนน
เราปรับระดับจากความสูงปกติลงมาที่ระดับความสูงสูง10 ขวบ
นี่
เป็นความ
สูงสำหรับเด็ก10 ขวบปีน ผมกับน้องมิ้นเนี่ยไม่ได้เป็นคนเสนอว่าจะปีนขึ้นไปก่อน
ครับ
อยู่ๆทีมงานแม่งก็เอากล้องมาพัน ไม่เชื่อ
ไม่ปรึกษาด้วย
อุ้ยเฮียกูโดดทีก็ถึงแล้วละครัง
อ้าวถ้างั้นเราไป
กูไม่โดดแต่กูไม่โดด
ก็ได้ถ้าพร้อมแล้วไปปีนกันเลย
เตรียมจับเวลา
ตรงไหนง่ายที่สุด
เตรียมแล้วนะครับเตรียมแล้วนะครับ
แล้วถ้ามันลื่นลงมา
ไอ้เฮียรู้สึกใจวิวๆเหมือนกันเนี่ย
พร้อมแล้ว5 4 3 2 ไป
ขายันขายันมินขายันมิน
ได้
อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
เอาไหมเอาไหม
เฮ้ยสูงมากแล้วเมื่อกี้เอาใหม่ได้
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันลื่นอ่ะถุงมือมันลื่นอ่ะ
ลองดูทาง
โอ้ยได้
ค่อย
ๆฟังเสียงผอ.นะฮึบ ฮึบ พักดื่มนมดีน่ากาบ้าหน่อยไหม
ไม่ต้องพูด จะใจเย็นปานนั้น
ฮึบ
สุดยอดสุดยอดเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เฮ้ย
ซ้าย
เหยียบก่อนเหยียบก่อน
ระวังเชือกระวังเชือกสุดยอดมากสุดยอดมาก
เยี่ยมเยี่ยมมาก
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับน้องเมน
ชื่นชมนะมิ้นชื่นชมอ่ะจบแล้วใช่ไหมฐานนี้
เดี๋ยว ต่อไป
รู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่ะ
3 นาที 35 วินาทีค่ะ
ตบมือตบมือ ยอดสุดยอดสุดยอด
เอายัง
พี่พร้อมยัง
ไม่พร้อม
พร้อมหน่อยนะถ้าพร้อมแล้วนะครับนี่คือการปีนครั้งแรกของตัวแทนจากฝั่งสีเขียวเข้มถ้าพร้อมแล้ว
เอาไว้พี่แป๊บไป
5 4 3 2 ไป โอ้โหเฮ้ยเอาแล้ว
เอาแล้วครับ เหยียบที่เฮ้ยพอมีทักษะพอมีทักษะเขาที่ค่อนข้างเชื่อมั่นในพละกำลังของเขานะครับเนี่ย
โหลื่นเนี่ย
โอ้โหตอนนี้พลังดูกล้ามขาเขาสิครับดูกล้ามขาเขาสิครับ
นี่แหละ
โอ้ย หัวคว่ำเลย
และนี่นะครับคือการพิสูจน์แล้วว่า safety ที่นี่ดีจริงๆนะฮะ
หันมาขิงแล้วหนึ่ง
โอเค
ถ้ามึงได้แล้วกูบอกเลย
จับให้มันก่อน ยันขาที่คอไว้เอื้อมมือขวาขึ้นไปเอื้อมมือขวาเข้าไป โอเค เฮ้ยนั่นแหละ ขาเหลือใช้โอเค
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ตามรอยนิ้วเลย ใกล้แล้วต้นใจเย็น กระโดดเขย่าเลยพี่กระโดดเขย่าเลยอย่าจะโดดเดี๋ยวลื่น
ยากมาก
เอาละครับทำเวลาไปได้
3 นาที 59 วินาทีค่ะ
อ้าว3 นาที 59 ทีมเต้าหู้ยี้นะครับทำเวลาได้ดีกว่านะครับมาดูครับว่าเมื่อบวกกับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปแล้วจะเป็นอย่างไรถ้าพร้อมแล้วนะครับเชิญทีมเต้าหู้ยี้
เห็นหน้าพี่เหว่งแล้วกูรู้สึกสิ้นหวังเลยเพราะพี่เหว่งตกใจมากว่าอ๋อกูอันตรายมากๆแล้ว กูกำลังจะไปแล้ว
แต่มันดูอันตรายจริงนะตอนล่วง
อ๋อนี่เป็นคำที่เวลาเราใกล้ตายอากงจะมาหาเราเว้ย เขาพูดจริงนี่หว่า
เห็นหน้าเห็นหน้า
แสงที่ไปอุโมงค์
อย่าให้เชือกเกินตรงนี้นะ
ไอ้กงมันห่วงผมใช่ไหมเนี่ย
ห่วงสิกูจะคอยรับพวกมึงเอง
เดี๋ยวผมจะหล่นผมจะโทรบอกก่อนให้ออกไปซื้อเตียงมารองรับ
ได้มึงส่งโลมา พร้อมแล้วยัง
พร้อม
นับ1 ถึง 5จะเริ่มขึ้นแล้วนะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับกับคนที่2ของเต้าหู้ยี้นะครับ5 4 3 2ไป
โอ้ยโอ้ยอันนั้นมันเล็กไปหรือเปล่าจ้า
นี่
เหยียดใช้ขาเหยียดขึ้นไป
นี่
พอส่งฮึบฮึบ
ครับ
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยทักษะดีนะเฮ้ยไกลไป
ระวังระวังระวังนิ้วระวังเล็บระวังนิ้ว
อุ้ยจอร์จี้สุดยอดเลยว่ะ
ไวนะ
ไวเลย
เยี่ยมมากจอร์จเยี่ยมมากครับ
สำหรับผู้ผลิตครีมทาส้นตีนครีมทาส้นตีนนะครับสามารถสปอนเซอร์ได้นะฮะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยปรบมือกับคุณจอร์จ คุณจอร์จทำเวลาไปเพียงแค่54 วินาที
เชียดีนะมันไม่ปีนก่อนทุกคนสิ้นหวังเลย
มีโบกมือไม่ยังเหลือ
อ้าว
ยังเหลือคนนึง
จริงด้วย
นั่นแปลว่าสงกรานต์มีเวลา30 วินาที
30 วิใครจะทำได้อีก
ถ้า29 วิเนี่ยชนะเลย
ได้ข่าวว่าพี่สองแค่10 วิ
10 วิเสร็จ
บอกกันหลายคนด้วย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เรื่องปีนเขาแน่
กูยอมแพ้เลยได้ไหม
อย่ายอมแพ้ระดับสงกรานต์
29 วิเพื่อชนะ
พร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้ว5 4 3 2ไป
ฮึบ
เออ นี่เฮ้ย
ขาที่จะเหยียบต้องดู
เอ้ย
เฮ้ย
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 เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว อ้าฮะโอ้โหเฮ้ย ระวังระวังดิไอ้
เอ้ยเอ้ย เร็วเร็วเร็วทันทัน
ใส่กระดิ่งเลย
ใส่กระดิ่งเลย
เท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะ
เท่าไหร่
38 วินาที
38 วินาที
38เหรอ ไอ้เหี้ยไวมากอ่ะ
ต้องรวมเวลากับพี่เต๋อเหรอ
ใช่พี่ขอโทษ
นั่นแปลว่านะครับ2ฐานผ่านไปนะครับตอนนี้คะแนนสูสีกันมากครับ1-1
ไอ้เยี่ยมปืนเร็วสัตว์
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่าฐานต่อไปจะเป็นอย่างไร
ถึงยังอ่ะสูงมองไม่เห็นอะไรเลย
เอาละ และนี่คือเกมโดดหอส่งสารสำราญชิวหา กติกาก็คือ
ทั้งสองทีมต้องส่งตัวแทนทีมละ1คนเพื่อรับประโยคปริศนาและต้องโดดหอไปส่งประโยคให้กับเพื่อนในทีมที่เหลือทีมไหนอ่านประโยคที่ได้รับจากเพื่อนถูกต้องภายใน1 นาทีเป็นทีมแรกชนะเกมนี้ไปเลย
มาดูกันครับ มาดูกันนะครับว่าลูกเสือหมู่ไหนนะครับที่จะมาถึงก่อนแล้วก็สามารถอ่านข้อความได้อย่างถูกต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะ <laughs> มาแล้วมาแล้วเรามารอดูกันเลย
พร้อมค่ะ
มิ้นพร้อมไหม
ฝั่งนู้นเขาพร้อมแล้วพร้อมก็ได้พร้อมค่ะ
ไปทางซ้าย
เซน
มาเลย
โดดเลย
เซนมาเลยเซน
คนไหนมิ้นยกมือดิ
ใครเป็นมิ้น
ใครเป็นมิ้นยกมือขึ้น
อ๋ออีกเซนอยู่ทางซ้าย
พร้อมแล้วนะ3 2 1 ไป ไปแล้ว
พี่ปลดให้หนูหน่อยค่ะโอ๊ยติดซิป
โยนเลย
โยนมาเลยโยนมาเลย
ของพี่อยู่ไหนอะ
โอ๊ยไปแล้วที่หาย
เมน
มึงอยู่ไหนเนี่ย
เขากินข้าวกันเสร็จแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว ไอ้
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ
เฮ้ยสงกรานต์อ่านเลยกูไม่อ่าน
มา
ถ้าอ่านผิดสิทธิ์จะเป็นของอีกฝ่ายนึง
เริ่ม1 นาทีครับ
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยไปให้ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี ช่วยแก้ให้ทีโดยการทานยาชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำที่จังหวัดระนองระยองยะลาห้ามทานอะไรเลยนอกจากห้ามทานอะไรเลยนอกจากเช้าฟาด
ครับ
นะครับ
ยายกินลำไย
อ้าวพี่ครับ
ยายไหล ย้อย ไปให้ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีช่วยแก้ให้ทีโดยการทานยาชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำมีจังหวัดระนองระยองยะลาห้ามทานอาหารอะไรเลยนอกจากเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดพัก พัก
ของผมสองอ่านคนเดียวครับ
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยไปให้ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีช่วยแก้ให้ทีโดยการทานยาชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำที่จังหวัดระนองระยองยะลาห้ามทานอาหารอะไรเลยนอกจากเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดและเลงด้วยหมูหมึกกุ้งกุ้งหมึกหมูหมูกุ้งหมึกหมึกหกและมุ้งมุ้งและหมึกหมดอาหารเหล่านี้มีขายที่บ้านทหารถือปืนแบกปืนโบกตึกสิ่งที่จะต้องทำคือน้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหินกินกล้วยเครือนี้เครือใหญ่เครือหลวงข้าวโพดอบเนยโรยเกลือยายมีเล่นหอยยายมอยเล่นหมี
ผมขอโอกาสให้เพื่อนผมได้โชว์สักครั้งได้ไหม เจ้าจัดไป
กล้องไหน
ไหน
เกมกูพอจะเล่นอยู่แล้วกลัวความสูง ขอออกบ้างขอออก
เอาโชว์ไปเพื่อน
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยไปให้ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีช่วยแก้ให้ทีโดยการทานยาชามเขียวค่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำที่จังหวัดระนองระยองยะลาห้ามทานอาหารอะไรเลยนอกจากเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดและเลงด้วยหมูหมึกกุ้งกุ้งหมึกหมูหมูกุ้งหมึกหมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมดอาหารเหล่านี้มีขายที่บ้านทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกสิ่งที่จะต้องทำคือน้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหินกินกล้วยคืนนี้เครือใหญ่เครือหลวงข้าวโพดอบเนยโรยเกลือยายมีเล่นหอยยายมอยเล่นหมี
เอาเด้เด้
มึงอ่านก่อนทำไม โอ้โหเฮ้ย
และนะครับตอนนี้สกอร์ทีมสีเขียวเข้มนะครับทีมนี้นำอยู่2สีเต้าหู้ยี้นำอยู่1
นำอะไร
อยู่นะ
ตามอยู่1
รถพอเหนื่อย
เหลืออีกคลิปหนึ่งด้วยนะ
แล้วคือผอ.เมื่อกี้ผอ.แทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ตอนนี้ผอ.ดีแค่ความทรงจำแต่ร่างกายไม่ไหวและที่เราเกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปนะภารกิจสุดท้ายสามารถพลิกกลับมาได้เพราะคือ2คะแนน
ด่านเมื่อกี้ เอ้ย ก็คือจะให้ทั้งสองทีมนะครับท่องจำประโยคเด็ดจากดีน่ากาบ้าเมื่อแข่งจบแล้วนะครับจะต้องตอบให้ได้ครับว่าประโยคนี้มีอยู่ว่าอะไร
เราจะมาพิสูจน์ความทรงจำว่าทีมไหนจะจำได้ดีกว่ากัน
ครับ ไม่ดีทุกวันเลย
ให้ทีมเต้าหู้ยี้เริ่มก่อนเพราะว่าตามอยู่
ได้ครับ
นะทีมสีเขียวไปรอที่อื่นก่อนไป ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเรานะครับลงทุนกับความจำดีๆก็แค่เพียงแค่10 บาทเท่านั้นนะฮะ ใช่ป่าวะ
ใช่ครับ
ใช่
อะไร
อร่อยด้วยความจำดีด้วย
คืออะไร
ชวนคุยผมก็ลืมจนได้
ใครจะเป็นคนเริ่ม
เอางี้ผมขอเสนอแผนการ
นี่เพื่อนผมเขาจะอัจฉริยะเรื่องเกม
ยังไง
ประโยคไหนใครมั่นใจยกมือ แล้วออกไปพูดจะได้ชัดๆกันไปเลยพร้อมครับ
นะ
ดีน่ากาบ้า
ทุยอันนี้เขาเรียกเฟส
ประโยค
เขาเรียกกลุ่มคำ
เอาเหรอ
นี่เริ่มต้นแล้วนะ
ให้จบแล้ว
ประโยคคืออะไร
พร้อมครับ
นะ
ดีน่ากาบ้าเป็นน้ำนมถั่วเหลือง ผสมจมูกข้าวญี่ปุ่น
ผิดไปกี่ตัวแล้วเดี๋ยวกูไปดูดีกว่า
โอ้โห
ไอ้หน้าทองแปลกๆนะเดี๋ยวนะ
มีวิตามิน B12 ช่วยในความจำ
จำเก่งสมองดีชีวิตดีทุกวัน
เฮ้ยสุดยอดขอเชิญทีมเขียวเข้มมาพร้อมหรือยังครับ
เชื่อได้
พร้อมที่เริ่มต้น
เราเรียงคนเลยไหม
ก่อน
นี่เราเรียงมาแล้ว
อ่ะไป
ดีน่ากาบ้าเป็นนมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์จากจมูกข้าวญี่ปุ่น
มีกาบ้าและวิตามิน B12 ช่วยบำรุงสมองและความจำ
จำเก่งสมองดีชีวิตดีทุกวัน
1 2 3
ที่หายไป3คำเนี่ยก็คือดื่มดีน่ากาบ้าก่อนที่น้องเซนจะเข้าว่าจำเก่งสมองดีชีวิตดีทุกวันต้องมีว่าดื่มดีน่ากาบ้าก่อน
ไม่น่าพลาดเรื่องเล็กน้อย
ฮะ ไม่ต้องพูด
เราอ่ะไม่ควรพูดที่สุดแล้ว
ดีน่ากาบ้านะครับ จำเก่งสมองดี ชีวิตดีทุกวัน ดีน่ากาบ้า นมถั่วเหลือง เพิ่มคุณประโยชน์จากจมูกข้าวญี่ปุ่น
มี2สูตรนะครับดีน่ากาบ้าสูตรปกติสีเขียวนะครับมีกาบ้าแล้วก็วิตามิน B12 ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมองและดีน่ากาบ้าสูตรหวานน้อยสีฟ้านะครับ
ครับผม
ทางเลือกสำหรับคนที่ healthy หน่อยและอยากที่จะบำรุงสมองแบบน้ำตาลน้อยๆ
ครับทั้ง2สูตรนี้นะครับสามารถหาซื้อได้ง่ายเลยครับที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านชำใกล้บ้านหรือว่าช่องทางออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะครับ
ขอบคุณนะครับที่ชื่นชมเกมนี้มาตั้งแต่นานแล้ว คลิปให้หน่อยสิ ขอบคุณครับแล้วนี่คือคลิปแรกของ
อะไรนะเข้าค่ายยกกำลังเข้าค่าย
ลูกเสือ นะครับ
เฮ้ยครีเอทีฟไปประชุมชื่อก่อนไหม
คลิปที่2ลงพรุ่งนี้นอกจากตัดไม่ทัน
โอ้ยถ้างั้นคลิปนี้ก็อีก3 ปี
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
พรุ่งนี้เตรียมสนุกกันต่อกับค่ายลูกเสือภาคค่ำกับการแย่งชิงวัตถุดิบ และการทำอาหารสุดวุ่นวาย
ผมเอา GG Cooking เป็นเดิมพันนะ
จะป่วนจะหาแค่ไหนเจอกันภาคค่ำ